ผมลงแผ่นที่สั่งซื้อนะครับ แผ่นนี้เป็นแผ่นลงเซฟเกมKamen Rider 5 ภาคนะครับ ไม่ใช่แผ่นเกมนะครับ เป็นแผ่นลงเซฟตัวละครครบใส่ Memory Card Play 2 นะครับ แบบนี้นะครับ ซึ่ง Memory Card Play 2 ตัวนี้ไม่ได้ให้ไปนะครับ ผมเอามาลองให้ดูนะครับว่าลงได้ใช้งานได้นะครับ ก็ให้ใช้ Memory Card Play 2 ของคุณนะครับ ก็ให้เสียบเมมเซฟ Memory Card Play 2 ของคุณนะครับ ที่ไม่มีเกม Mask Rider อยู่นะครับ Kamen Rider อยู่นะครับ ลงไปเลยครับ เดี๋ยวผมเปิด test ให้ดูก่อนนะครับว่าไฟล์เซฟผมไม่มีในนี้นะ เดี๋ยวผมขยับเมมนิดนึงโอเคเมมผมมันหลวม ในเซฟผมยังไม่มีเกม Mask Rider นะครับ ก็คือยังไม่มีเซฟเกมของ Kamen Rider นะครับ หรือ Mask Rider นั่นแหละครับ มันจะเป็นของเกมอื่นนะครับ ไม่มีพวก Kamen Rider นะ โอเค งั้นเดี๋ยวผมจะลงให้ดูนะครับ อย่าลืมนะครับ ต้องมีพื้นที่เซฟในการเหลือด้วยนะครับ อันนี้ของผมเหลือเยอะ จริงๆไม่ต้องใช้เยอะก็ได้ครับ ลองดูผมจำไม่ได้ว่าใช้พื้นที่เท่าไหร่นะครับ ให้ใส่แผ่นลงไปเลยนะครับ เสียบเมมเซฟของคุณแล้วก็ใส่แผ่นไปเลยครับ ใส่แผ่นเหมือนใส่แผ่นเกมปกตินี่แหละครับ เปิดเล่นนะครับ อุปกรณ์ต่อสัญญาณ PS2 to HDMI ใช้ไม่ได้นะครับ ภาพจะไม่ออกเมื่อเข้าโปรแกรมนะครับ หรือจะเป็นสาย component 5 หัวเขียวน้ำเงินแดงขาวแดงภาพก็ไม่ออกนะครับ ต้องใช้สาย AV นะครับ เหลืองขาวแดงนะครับ เพื่อต่อสัญญาณของ Play 2 เข้าทีวีนะครับ เมื่อเข้าโปรแกรมภาพมันถึงจะออกแบบนี้นะครับ ถ้าภาพไม่ออกแสดงว่าอาจจะใช้อุปกรณ์ผิดนะครับ สัญญาณเลยไม่ออก ขั้นตอนวิธีการลงอยู่ด้านหลังนะครับ ผมมีสอนไว้อยู่แล้ว อันนี้ผมสอนตรงนี้เป็นเบื้องต้นนะครับ เลือกคำสั่งที่2นะครับ Memory Card Manager กดปุ่มกากบาทนะครับ หรือ X นั่นแหละครับ เลือกคำสั่งแรกอยู่แล้วครับ กดปุ่ม X เลยได้ครับผมกดปุ่มกากบาทนะ รอจนกว่าข้อความเปลี่ยนนะครับ เป็น install error กดปุ่มกากบาททีหนึ่งครับ เลือกคำสั่งที่2นะครับ install application กดปุ่มกากบาทครับ รอจนกว่าข้อความเปลี่ยนนะครับ มันจะเขียนคำว่า installing อยู่นะครับ ก็คือกำลัง ลงข้อมูลไปอยู่นะครับ กรณีถ้าลงแล้วไม่สำเร็จคือเมมก๊อปบางตัวใช้ไม่ได้ หรือเมมตัวเซฟเสียบไม่ดีนะครับ เมื่อสำเร็จแล้วมันจะเขียน install and success แล้วครับ ก็คือสำเร็จแล้วนะครับ ข้อความนี้จะเกิดขึ้นมากดปุ่มกากบาททีหนึ่งครับ เสร็จแล้วครับ เอาแผ่นออกได้เลยนะครับ แล้วก็ใส่แผ่นเกมเพื่อโหลดเซฟตัวละครขึ้นมาเล่นได้เลย อันนี้เดี๋ยวผมเปิด เมมให้ดูนะครับว่า เมมเมื่อกี้ผมยังไม่มีเซฟเกม Kamen Rider นะครับ แต่ตอนนี้ผมลงเรียบร้อยแล้วนะครับ นะครับโผล่มาแล้วครับ5ภาค 1 2 3 4 5 นะครับ ส่วนไฟล์ตัวนี้กับตัวนี้นะครับไม่ลบก็ได้หรือลบก็ได้นะครับ ไม่มีความหมายอะไรแต่พื้นที่มันจะอยู่ประมาณ 5K นะครับ ถ้าเกินนี้อย่าไปลบนะครับ หรือถ้ากลัวลบผิดก็อย่าไม่ต้องลบก็ได้ครับส่วนตัวนี้พื้นที่จะอยู่ไม่เกิน 3K นะครับเหมือนเดิมครับจะลบก็ได้ไม่ลบก็ได้ครับซึ่ง มันไม่ได้มีความหมายอะไรครับ อันนี้ก็คือคาบุโตะนะครับเห็นไหม ซึ่งมันใช้พื้นที่ประมาณ 80K แล้วก็ อันนี้ก็ 80K ไหมครับ อันนี้ 35K แล้วก็ 80K 38K รวมๆแล้วก็คงใช้ไม่เยอะแล้วครับก็ดูคำนวณแล้วก็พื้นที่ไม่มีนะครับก็เอาไฟล์เซฟตัวนี้นะครับไปโหลดกับแผ่นเกมของคุณที่เป็น Kamen Rider นะครับ เพื่อดึงตัวละครเข้ามานะครับเพราะฉะนั้นแผ่นนี้ไม่ใช่แผ่นเกมนะครับแต่เป็นแผ่นไฟล์ลงเซฟตัวละครครบนะครับ ตัวแผ่นใช้งานได้ไม่มีปัญหาลงไฟล์ได้ปกตินะครับ